ครับสวัสดีครับมื้อนี้แซ่บนัวที่สอนพามากินลาบพี่น้อง ลาบยโสครับ อยู่อำเภอ กุยบุรีครับพี่น้อง ลาบกับต้มครับ แต่ย่างเพิ่นบ่ย่างเด้อพี่น้องมีแต่กินลาบกับต้มซื่อ แต่ผักบ่อย่างนี้เลย มันผักครับบ่สิสั่งย่างนมย่างเสือ เพิ่นก็บ่มีครับ กินส่ำนี้แหละพี่น้อง แซ่บคือกันซิมแจ่วเพี้ยแล้วมันเป็นไง บ่ขมปานใดพี่น้อง แซ่บอยู่ โอ้มืด
เจ็บคอ
มืดจักหน่อย มืด แจ่วข้าวอะมืด มามาเด้อพี่น้องนะกินข้าวนำกันครับข้าวเที่ยงครับแซ่บๆลาบก้อยพุ่นน่ะ สิบล้อจอดเต็มเลยครับตอนนี้
เออ เห็นแต่หม่องนี้ลงมา โอเคโอเค
มาพี่น้อง แจ่วขมครับ
เอาให้
ค่าตั้งแต่กล้องหลายอันต้มจนเบิด
แจ่วขมแจ่วขมพี่น้อง
เนาะ
กินโลด
อืมต้องก้มๆลงหน่อย เต็ม
หากินแต่มันมันล่ะ
นะครับ
พี่น้อง ไปเลยพี่น้อง ไปเลยบ้านเฮาครับนี่
ใบอะไรนะแบบอันนี้ใบมะตูมเหรอยา ใบบักตูมมันฮะ แซ่บสมน้ำลำหอม
ตูมแขก
อืม เอาอยู่บ้านนี่เขา
บ่
เออกระบอก
ไปเลยบางงามเลย
สาวนั่นน่ะได้อบตแล้วเนาะ
สามใบเลยนะ
ยอดแก้ได้เท่าไหร่ได้แสนไป
มันก็
ไปเรื่อย โอ้
โอ้ไปสะอุสวาย แปดหมื่นแปด
รวมมื้อนี้นำ
บอ แปดหมื่นแปดก็ลดไปอีกสามหมื่นกับแสนสอง
ครับพี่น้องครับ ลูกแก้วบกคมเหมือนไหนครับ ครับ
แซ่บบ่สอน
เขาถามในใจว่าปากเนี่ย
อ้อ
เดี๋ยว ครับ
แม่เศร้าเนี่ยจะกินนะ
อะไรนะ
คนนี้ก็กินมึง
ข้าวเหนียวเพิ่มติดหนึ่งจ้า
เอากลับเพิ่มนี่ก็ได้ต้อต้ม
กินแบบผมกินแบบ กินเหรอ
คันข่อยว่าเก็บข้อกินในหลายคน
เนี่ยจ๋า ผมถึงไงพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ ขายดีจัง
เอาอีบ่เจ้าสั่งกันเด้อ
บ่
ข้าวเหนียวเป็นแซ่บดีเนาะ
บ้านเฮาเฮ็ดจั่งซี้ อาหารภาคเฮาน่ะขายให้คนภาคอื่นกินได้เบิด
เออ
แต่ภาคอื่นมาขายภาคเฮาเนี่ยบ่ค่อยได้
ขายยาก อืม
จังหวัดใดคือกัน คันคันเฮานี่ไปกินของเขาได้เบิดทุกอย่าง แต่ว่าบ่เขา แต่ว่าเฮาบ่แซ่บนะแต่ว่าเขามากินของเฮานี่แซ่บ
อืม อืม
แล้วก็เขามักของเฮาพร้อม
แม่นอันนี้เห็นด้วย
บักเนียงน้องแม่ยายอินพญากำพองอะเปิดร้านไก่ย่างอยู่กำแพงเพชร เดี๋ยวนี้ไปเปิดอยู่กำแพงเพชร สอน ร้านไทยไทยก็บ่ได้ขาย เข้าร้านนี้เบิดเลยตาเนียงแกเป็นเชฟเนาะ เลี้ยงลูกผู้เดียวจนจบปริญญาอีก๋อยจนว่างาน
อืม คลิปเบิ่งไกว่าเด้อพี่น้อง แซ่บเหี้ยแตกนะครับ
แล้วก็บอกลูกโดดไป
บ่มี
นั่นเด้ลูกโดด ข้างกันรถเต็มอยู่ปลูกไว้
เตะ
พริกน้อยก้นสั้นไหม
เออ เอาหมด โอ้พริกน้อย
ครับ
ก็บ่บอกข้อยเด้
อืม
อืมสงสัยเป็นบ้านเขาเลยนะ
ครับ
บ่บ้านก็มาเช่าเนาะจะว่าบ่ อาจจะมาเช่า เขาฟักเองตัวสอน คนมาซื้อจั่งค่อยฟัก เออมันแซ่บ
สดๆจากต้นจ้ะ เด็ดมาเดี๋ยวนี้
เนื้อแตกเลยพี่น้อง
นี่พริก
แซ่บมื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวซื้อเนื้อไปเฮ็ดต้มซุกินเนาะวันเสาร์เนี่ย
นี่พริก นี่
แม่นบ่
ซื้อเนื้อไปต้มเฮ็ดกินเอง ก็เบิ่งกันว่าเด้อพี่น้องช่วงนี้ทำไมล่ะครับผมสวัสดีครับ